กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะ เราพามาดูผานยกร่องนะคะ ผานยกร่องใบ 26 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นผานมือสองนะคะ ของค่ายใส่ฟอร์ดได้นะคะ ตัวนี้ ใบ 26 นิ้วนะคะ ลูกปืนใหญ่นะคะ โครงใหญ่เหล็กหนานะคะ ตัวนี้ใส่ได้ตั้งแต่ 50 แรงขึ้นไปเลยนะคะ 45 ก็ใส่ได้นะคะ มีทั้งรูสลักเล็ก รูสลักใหญ่นะคะ สามารถใส่ด้วยกันได้นะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0929422503 หรือ 0817294501 นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะ ตั้งพิกัดมาได้ที่ภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรานะคะจัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ หากสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้ม หรือช่อง Facebook นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ